เดี๋ยววันนี้เราจะมา test นะคะตัว Care Scratch Remover ตัวนี้นะคะ ว่าคราบตรงนี้ค่ะที่เกิดจากคราบน้ำที่มันหยดลงมานะคะ ว่าจะออกไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะรอยมันนานมากค่ะ ก็คือไปขัดมาแล้วหลายทีเนี่ยมันไม่ดีขึ้น เพราะว่าคราบน้ำมันเกิดจากแบบฝังลึกลงมาใช่ไหมคะเพราะว่าเราจอดรถไว้เนี่ยไม่ค่อยได้ขัดไม่ได้มาดูเนาะพอมาดูเนี่ยถึงกับตกใจเลย เพราะว่าตรงนี้ค่ะมันถูไม่ออกเลยเนี่ยถูไม่ออกถูไม่ค่อยออกเลย คือเราอะค่ะเอารถไปล้างละ ปรากฏว่า ถูไม่ออกแล้วก็ไปถามช่างที่แบบเขารับทำสีอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยทั้งแผงเนี่ยถ้าจะเอาไปทำสีจริงๆเนี่ยคือมันต้องแกะไปทั้งแผงเขาคิดเป็น 6,000 บาทนะคะปรากฏว่าโอ้โหคิดนิดเดียวนี้ 6,000 บาทนะคะเดี๋ยวเราจะมาลอง test ตัวนี้ดูว่าตัว Care ค่ะตัว Care Scratch Remover ตัวเนี้ยจะเอาอยู่ไหมกับคราบฝังลึกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นะคะก็คือเดี๋ยวเราถูออกนี้ก่อนถูน้ำ ไม่ออกแบบเนี้ยไม่ออกนะคะเดี๋ยวเอาผ้าเช็ด
เช็ดให้แห้ง
เดี๋ยวลองเอาผ้าเช็ดให้แห้ง
ปึ๊บ มันแห้งแล้วมันจะเห็นภาพ
ถ้ามันแห้งแล้วมันจะเห็นคราบเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันยังมีรอยอันนี้อยู่เห็นไหม
เหมือนเดิม
เห็นยังมีอยู่นะคะ ถ้ามันแห้งปุ๊บขาวๆพวกนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เห็นชัดเลย
เห็นชัดเนาะนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวแคร์จะเอาอยู่ไหมนี่ ไม่ออกนะ นี่เป็นอย่างนี้เขาบอกถนอมสีมากแล้วแบบพรีเมียมก็เลยแบบจะเอ้ยเรามาลองดูว่า
ใช้ได้ทุกสี
ใช้ได้จริงไหมแล้วก็ ทาตรงที่มัน แต้มไปให้หมดเลย พวกรอยขีดรอยข่วนต่างๆรอยเฉี่ยวรอยชนเขาบอกว่าเอาอยู่หมดเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวลองมาใช้ดูโอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองถูเบาๆ ว่าเอาอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่นี่โอ้โหไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะฮะ 6,000 บาท อันนี้ถูแค่เบาๆนะ
นี่ออกว่ะ อุ้ยออกแล้วอ่ะ
ออกจริงว่ะ
ทำ ออกจริงไหมทำแบบนี้หน่อย เฮ้ยออกว่ะออก เฮ้ยไม่ได้เปลืองแรงขัดใดๆเลยเฮ้ยตรงนี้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 
แค่ถูๆเนี่ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
นี่นี่ เอาผ้าเมื่อกี้อ่ะเดียว
ลองดู มันเป็นคราบฝังแน่นเราอาจจะต้องแบบนี้นิดหน่อยแต่ลองดูว่ามันจะเอาอยู่ไหม
เพราะว่าไปขัดที่ไหนมาก็ขัดไม่ออก ไปคาแคร์ด้วย หาตามหามานานใช่ไหม
ใช่ใช้มาหลายตัวเหมือนกันแต่แบบกลัวมันกินสีกลัวมันอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเคลมว่าตัวนี้ไม่กินสีเลย แล้วก็ถนอมสี
ขัดนิดเดียว ตอนนั้นเรามานั่งขัดแบบ
นานมาก โอ้โห
หมดแล้วจ้ะ
เฮ้ย หายว่ะ
เฮ้ย มหัศจรรย์มาก
เกลี้ยง
รอยขวนแมวพวกนั้นก็ใช้ได้
นี่เตรียมอองไม่ต้องถูนานเลยไม่คิดว่ามันจะออกได้ขนาดนี้นะแล้วที่สำคัญมันไม่กินสีแล้วแบบมันลื่นอย่างเงี้ยเลยนะกล้าเอามือลูบอย่างเงี้ยเลยเนี่ยตัวเนี้ยตัว Care Scratch Remover ตัวนี้นะใช้ได้นานมากเลยเยอะมากที่สำคัญนะคะคนรักรถต้องยอมเลยตัวนี้นะคะ CARe Scratch Remover